นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธาวุฟังวาสาปุริสาตั้งหลายตึงยิ่งใจ เรนั่งผาด ตั้ง จรันเจ้าเรอาราหันตาจนกันมาพำพร้อมมาหนังร่อมพังธรรม ลำลำมาเจเก้าทรามต่อเต้าถึงปลายลอยปาริยายหลายภาการต่างๆต้นเจ้าจางเทศนามา ส่วนว่าชากุณานุ่งน้อยก็รู้ที่ถอยคำดี หลุดดีดาสังกาบเล่มมือขานข้าจนไปเหอไข่ไทยตินปอกสวมแขนสองมุนเต็ม จังติงโตเบาไหลทั้งอยู่ไว้กำคิง น้องสังทิ้งก้อยต่อยหือไข่อ้อยเป็นฝง สั่งในตัวลอยปากเหมือนปืนทางกันฟันเสียงตั้งวันปอเปียดจึงเห็นไหลเตี้ยวไป อย่างไหวควานเน็ดมวยยินมวยก้นชิงสังฟ้ากว่ารังไฟกว้างใหญ่อุ่นน้ำไม่ทรงตัว สวยสีโตร่างงามคือหือไข่ไหลยานตุงท่วมเหมือนเปลืองต้มตานฟันถากราศีเจ้าก็เอามาเป็นรูปินที ลาคานาดีปันไฟผ้าหลวนไหลหัวใจ เลี้ยงถือว่านางไข่งามมงอาจกิ้วความหวาน ล้วนหวานกำปังหวานจาหวาน ลาสีขานเยี่ยมพ่อแก้วโนผ้านางไข่ มีจินใจติดหน่อยเจ้าจิงก่อยปวงสิน ลาปริคารเครื่องวดต้นเจ้าหลวนจุมเจ เอาปิ่นเมยิงอ้อยนางแก้วเมน้อยเคยตวน น้องอารมณ์จะใจตุ้งเมื่อไผ่สังกา เสียงที่ดาการนานข้าคอยนางเมน้อยหลวดทะลงกัน ชิมเดินตันเว้นแล้วก็ฟ้าสุนลอยลุงแก้วบุตรดีเปลี่ยนนางดีจ้าจวนเรียงถือว่านางเอ้ยหวานดิ่งลาม มีตวนโตฟองแถวตึงจังเหี่ยวโปการ ส่วนว่าสวงตุนขานปอเมลังเตกี่เปียงตา หาอันไล่เลจังเฟียมเต็มเบาไหลลุงหนอไทยยิงเดียววันนั้นแหละ เอกาติวาสังยังมีในวันหนึ่งเหล่าส่วนว่าตุนองเท่าปู่เข้าสู่ห้องลงไฟ ไปสะเวียงหาหูมันเลลุงไม่ยังไปไหลตั้นมา ยามนั้นยังมีติมเพียทวนตนหนึ่งกินกาสยองเอวลาลงไฟ หันเตไกเยี่ยมพอยังดุงนอพึงใจ ในศาลาพระเตียดขึ้นใจเห็นไปมา ลอยสะเด่นตวนดีลาเข้าหลอดอุ้มเอายอดหนังไข่ ตามพึ่งใจสนุงมากสองสว่างสวยกาม ตามมารวมมังไฟมีจู้ไม่ดูดลืมโพเสวันนั้นแหละ ส่วนว่าทิมเพียทอนใจเกียรติทรงเสียมรวยกัมมากุล ถึงยามกวนไหวปอกว่างฝังหันสยองมือวันนั้นแหละ สัวปลาพระกีปายนาเตนั้นเหล่าส่วนว่าตุนหนอเนานางไข่ โกทะลงกาผ้าไดชิมเลือนโวลามนกาลาโกนกันก้อยก็ผ้าสุนได้ลุงน้อยโนลาจา เปลี่ยนยิ่งงามจ้าจวนใส่ชื่อว่านางอ่อนน้อยสาว เปลี่ยนดวงติมเพียทวนเลือนป่าลุงใหญ่กาโปการ ส่วนวาลาสีขานลังหมากตุ้งเมืองเจลัง เลี้ยงวุ้นตีสองหนอคือตัวนาสองคนวันนั้นแหละ เอกติวาสังยังมีในวันหนึ่งเหล่าสนว่าตันเจ้าขนานหลวง มันก็จังหลวง ก็ขายใจ มันก็จนเอาสองจอมไทยลุงแก้วไปสู่เดียวฟองงาม ส่วนว่าตัวนางงามผู้น้องว่าหวันต้นเตียวไปมันใส่หลังเจกาไปตามผาตังเตียว สายเหลี่ยมเดียวไม่เอาสายร้อนเต่าเปลี่ยนเปียว ส่วนว่านางสมเสียวผู้ปีร้องให้มีเสียงไฟ ตีนยำสายร้อนฝ่าวร้องให้เก่าเปลี่ยนกำ ว่าโอ้ยโอ้ยนอตุงขังนอลุงปอก็เว้าคุณนา อันเว้าใจวุฒิยาลุงขินปอปอยลังยิงเตเจอยู่ไปหลัง พูนนายจ้างคนเท่าเว้ารู้เผ่าโบราณเตเดนา ตั้งสุตาเมื่อนั้นพระปิตาตนปอได้ยินลุงน้อยหนอเจนจา ลอดสังกาขึ้นอยู่ ลุงกูว่าสันไลกำในใจนั้นสวดโดดเข้าสู่นาที จึงมีกำโมกาดเชียงไว้หวานสัจารู้ ว่านางผู้ใดเปลี่ยนลุงกูเตเหล่าจุงก่อยเขาขึ้นมา กันเบาใจบุตรียาลุงขินจุงลุงตีนี้นี้ไป คือด้วยไปไปนากันว่าที่ทานก็หลุดยอมือสารใส่เก่า ก็กำเมาเขียนลุงเต่าตั้งสวง สานตุงฟองเตียวใหญ่กายลายอยู่จาหน้าเพียงกัน ปันหลังวุฒิยาลูกน้อยหน่อลูกเอ้ยปอขึ้นมาลวนปิตาตีไก่ล่วงให้คำป้าตาวันนั้นแหละ สามุติกาภากินีอันวานางที่ลาผู้น้องเกิดดุมต้องมีมาลา เป็นดุงแค่ทอนสั่งป่าลอยพ้นตาสะกวนไปถึงร้านไปนาตานเจ้าว่าดีดี คือมึงเมื่อเปลี่ยนดิ้งลมอยู่ป่าปังทากินลมปุ่นเตอ อาทาเมื่อหลังอันตามขนานดวงก็ขึ้นถูกสวมกำลุงเจนจา ก็เอาวุติยาเอ่ยอ่อนมาหล่อนหวังสารา ลวนภาวนาตั้งเก่าเข้าขึงวนจำศีล เพียนหน้าดินเว้าขาดเอาวันนานกุศลพาลาวุนตนกาเก ลวนกลางเพถึงสั้นวันนั้นแหละ พิงคาเวรุลาภิกขุตั้งหลายส่วนว่านางที่ลาจันเจอเป็นดวงเนื้อเพียทวน ไปถึงร้านไปนาไหลจือว่าลิงลม ตามมาร่วมแมวลาเที่ยวเรียนขาไม่นอนเฟย ตัววันงานดูดูอ้าปากไปทางกินลม ชมหลังกำตันสั่งจึงได้จือว่าดิ่งโดมเปื่อนแล เอกาทิวาสังยังมีในวันหนึ่งใส ยังมีเต้าตุนใหญ่เพียลมจือว่าปาวันนาองอาจงามพ้นจานโปตา ก็สยองมาตันที่หันอยู่ที่นั่นดีๆยามนั้นนางริงหันก็ยังไข่ไหลเจ้าโนไทยเพียรวม ไข่หวังโจมน้องนาวเพียงกูเต้าเป็นโฟ ใจโมเมาจอนหอยยังหวังน้อยเบายินลืมเลยนา ส่วนว่าปาวันนารู้แล้วอันว่องแก้วผิวใส ใจติ้นปั้นจนหอยจริงเอาหย่อนเดียวตวงโหจ้องฟังน้ำเหี่ยวสั้นใส่ปังปังนางริงวันนั้นแหละ โสมากาโตส่วนว่ามีวอกปีตีหวังเตรียมตน เหตุว่าไรกินน้ำเหนียวเพียรวมตนใหญ่ลวดจิงไรทะลวงฟาน ชิมเดินขานจนเดียวกองปากจังต้องแก้วไม่นางดิง ผิวใสจริงงามจ้าจวนวองอายอ่อนขาวฟอง สองตานินหลังแก้วใสสว่างแล้วมีเงา สวมพึ่งเป้าตนปอปาวนาโนเพียรวม ก็รู้ว่า ลุงตนกูเกินเดียวก็สะเด็นฝันเพียวสยองมา หันวุตาองอาจต่างเสจันฝูงดิ้ง จึงใส่จือว่าอนุมอมตามเหตุด้วยเปลี่ยนพร้อมละทีเรือง มีปีที่เลื่อนโกกาเกเลียงยิงเตลงลาย โลกาจ้างไปสันโปหมื่นยามมือเมจังตายลวดมีคำสอนสั่งไว้ ว่าลูกไม้สุงเดียงอย่ากินอย่าเปียงกินเตียงมันจางเลียงหือฟ้ากด หืออดใจเดียวเว้นดีคือไรผิงเสไปลุงไรเขียวกินแกนกินเตจังเป็นดี กันว่ากินลุงแดงสูงหมางไฟหางเรียนมีจะแด กันว่าตัวเมมันสั่งเดียวโดนกันแก้วว่าไตไปเหตุว่านางริง ใส่ไหลเพียดลุงอ่องปากมูคาตาน โดยวิญญาณเม็นเดียวลาลุงแก้ววุนตา อยู่กี่สาเมืองบอกเมองเจ้าตายไปวันนั้นแหละ โสมากาตัวอนุมาโน ใช่
ให้วันไหน
ส่วนว่าอนุมอมตัวใหญ่หลวงเต้าไทยเพียรมแหลมเตเมมันตายเสียงฟังเว้าฟังกะกำเมมันสวน หลวนเที่ยวไปในป่ากาลุงไม้สูงแดง มันก็สาเวียงหากินกาสมหวานกาในใจ มันขึ้นในใจเก่าเกี้ยนกาเฝ้าขาอ่อน กูยอมฟังคำแม่มังเว้าเกดิมเขโหกูเกี้ยวกินสมผาดเว้าเมินหมักสูงเดียงเดนา ตาตัวป้าถายาต้องเรียกตีนั่นไปปลายนาว่องกีกาซายี ในสิมปีมาไก่เลี้ยงตาใหญ่สยองไป ลุงไก่ไหลด้อยโยนไว้นั่งส่วนปานลม ตามมาโรมเอวลาเรียนเรียนในป่าส่วนใจ ยังมีในวันหนึ่งเราบวกน้อยเต่าเลี้ยงหัน ยังตาวันออกมาใหม่ เลี้ยงไว้สวงใสงาม ยามนั้นมันก็ขึ้นว่าเป็นหมักจุมผู้ลุงใหญ่ตวนสูงใจเหลือประมาณ ลอยจังวันดำปากเลือกามังคาวอนเจออยู่ร้อยตวนตามมันความขึ้นขานิ่งใจ มันก็สยองขึ้นเมื่อรอด มือจองหน้าว่าจังกิน คือว่าสุริยาขาดตานนานก็ต้องใจ ล้วนไฟต้นเมื่อไหวต้นตันไทยอินตา ว่าไอ้ส่วนมาคุ้มใดขอพาวันไทยจุงคุณนา ในเมื่อตัวนินตารู้เดียวดวนวางการแก้วพาลงมา จำใส่ลาหูวอกลุนเต้นตองลงมา เนื้อดินนาปืนเพียนไว้หน้าแก่เอาใจจังตายไปลาเลดเว้าเห็นลายลาตายวันนั้นแหละ ที่รวยมีเตะ ยาสัมมาเหตุสันไลตาสัมมาเหตุหลังอัน กาถาปันธนานี้เหล่าฟ้าเจ้าจิงเทศนา เกอาลาหันตาลายมนหมู่อยู่นิ้วคนที่อารามตามกาถาลังนิวา ตาโตตาลังลาเพลังนี้พิงคาเวลุลาภิกขุตั้งหลาย มาตาโตบวงใหญ่ไล่จอมตุ้งนักหนา ส่วนว่าปาวนาผู้ปอตนเจ้าพอเรียงหัน ยังบุญตาลุงเต่าตั้งเข้าสู่มาลานา เพียรวมโปเฝ้าฟังขึ้นสู่เต้าอินตากล่าวขี้ยาคำไว้ว่าเว้าใจเต้าไอสวน คือเปลี่ยนตนลุงขาโคลธานาเต้าจึงอยู่ท่าคุณนา ใส่ยาปันวิ่งเผือกก็ก็เห็นเปื่อเกิดกำบุญ คุณลำมาหนอไทยยามมือพยาใหญ่เจ้าพมาจัง ลังเมดีเหือนกาไปนาจึงมีกุลจะแด ตั้งสุตาเมื่อนั้นตัวนินตารู้เฝ้ายินเต้าเหล่าเพียรวม หลุดลงมาหดหล่อโดยน้ำโตขาวอามอานุมอมกวยเพียดตีจ้าอ่านเลียงมา เพียอินตาขึ้นแถมเหล่าซ้ำปันเฝ้าปอนดี มีอยู่สี่ชิมผ้ากันดูเตใส่เมียนปืนไข่ฟันแตง เตจ้าเลี้ยงลำไหลอย่าฮือไหลถึงตัว แม่นว่าตวงฟองหนูเดน้ำใหญ่อย่าไหล ทิมจังไหล แม่นว่าตวงเปียวไฟกว้างใหญ่อย่าไหลไหมกำหาย หือมีอายุหลายเตียงเต้ากำหนึ่งเขาเปลี่ยนเดียน ป้อนอินเปียงไม้เม็ดวางเพียรือปันสวม ส่วนว่าอนุมอมเลี้ยงหมากการ้อยส่วนขาวอน ลวนสันดอนเหินกาไปหลอดป่าจะขาปาน ความลงลานตุงตีเบารู้กี่ลายหน ตามมาโลมเอวลาในห้องไปมาปาน เปลี่ยนมือนานจะลำวันหนึ่งฝ่ามไปเพียวรู้ในป่า ตีพี่คู่ลาลวงลายเขาเตี้ยวกายเป็นหมู่ จังเข้าสู่ต้นคู่ตีคู่หลวงรู้นังเก ว่าจังไปหลอนเตพุงธรรมการตัวมันเลื่อยไหลห้องเตียนใส่ไปหา พุงพี่คู่ปล่อยละ ลาลาเลียนไปไปจู้ไฟปังนี้ ฟองก็ลีลาแล้วขึ้นปอกฟองก็ไปหลอนห้องตนคู่ พุงทำตรงลายเหลวเอาตันเคเก็บเมาฟองก็มัวเมากูหมากมันตื้นลานคนเก่า กำเมาทำปืนเผาสายสนองขานพุ่นไป เอาตุนไปเล่พุ่งเหลียวเลียงยุงข้าจวนไฟวันนั้นแหละ โสตามานุฟีโตส่วนว่าพี่คู่ตุนไปหลอดต้นย่อนเจ้าคู่ว่า มีว่าจาตัน กล่าวหือรู้เขาตุ้งอันนาน ปานหลังเจ้าราชีคู่ใหญ่ไลยินพาห่างเก่าจินจา ตวนคู่ว่าลาปล่อยว่าอ้ายหวงน้อยอานุมอมมีใจล้อมเครื่องขาบมายายานศาสนา ธรรม คือกำลังมันดูตรงถอยจุงฟ้าความรวยวนมอยโลกา อย่าไปมารวยง่ายโอนนอนไว้ว่ามีแดงหนึ่งเตือ ในเมื่อ